วันนี้จะไปดูพ่อกับแม่วิดบ่อจับปลากันนะครับ ทุ่งนาหลังบ้านนะครับ บรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ กลางนาก็จะมีบ่อนะครับ ขุดบ่อไว้เก็บน้ำไว้ทำการเกษตรนะครับ ปลูกผัก ปลูกข้าว ตรงนี้จะเป็นนาบัวนะครับ นาบัวที่ผมมาถ่ายคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งแต่ก็ยังมีเป็นแอ่งแอ่ง นี่แม่ผมจับยัง
ยังเอามุ้ง
อ๋อ นี่น้ำแห้งหมดแล้ว บัวก็ตายนะครับ แต่ถ้ามีน้ำมันก็จะโผล่ขึ้นมาอีกนะ ก็เหมือนกับมีเหง้าอยู่ นี่น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ นี่เริ่มยังพ่อ เริ่มจับไปยัง โอ้ ปลา แอ่งอยู่แอ่งน้อยนึง แต่ก็เป็นมีปลาเล็กๆ ปลาน้อยๆ เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เยอะไหม นนเห็นหลังปลาขึ้นครับ นู่นปลาลอยเต็มเลย อุ้ยพ่อ มันมีปลากดด้วยพ่อ หรือปลาดุกนะ กด แกงป่า ปลากดไปแกง นี่เดี๋ยวแม่กับพ่อล้อมอวนก่อนนะ ผมเป็นกองเชียร์ครับ เดี๋ยวผมคอยเชียร์อยู่ข้างบน <laughs> ทำการล้อมอวนนะครับ เพราะว่ามีปลาเล็กอยู่เยอะมาก เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะทำการล้อมอวน ล้อมอวนเพื่อที่จะเอาปลาตัวเล็กๆ ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจับยาก ดูปลาลอยหัวขึ้นมาเต็มเลยครับ เนี่ย ปลาลอยหัวขึ้นมาเต็มเลยนะครับ
ช้าๆ ช้าๆ อย่าเพิ่งไป
นี่มันลอยขึ้นมา เพราะว่าอากาศมันร้อน มันก็เลยลอยขึ้นมาหายใจ นี่มีปลากดด้วย ปลากดตัวใหญ่ด้วยนะ เนี่ย ปลากดตัวใหญ่ด้วยนะ แกงป่าเนาะ นี่กำลังเตรียมอวนอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้อมมาดู มันมีปลากดด้วยครับ ผู้ปลากดลอยหัวขึ้นมา กดตัวใหญ่กำลังสวยเลยครับ ที่เห็นเห็นอยู่ก็ประมาณสามสี่ตัว กด
เนี่ยเนื้อมันเยอะปักสูงสูงที่ เดี๋ยวพ่อดึงเนื้อไปมันจะนั่น เอาให้สูงบนนู้นเลย เนื้อมันเยอะเนื้อมัน
กำลัง จัดเตรียม เสาอวนครับ
มันจะได้นอนไปนู่นกินได้ไปนู่น นู่นเลย ไล่ตรงนี้
นี่ก็เริ่ม ดึงตีนอวนแล้วนะครับ ก็เริ่มลากตีนอวนนี่มีปลาโดดแล้ว นี่ครับ วิธีการ จับปลา โดยที่ยังไม่ได้วิทน้ำแห้งนะครับ ก็จะทำการลากอวนนะครับ วิธีนี้ก็จะ ได้ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวิทแห้งปลาตัวเล็กก็จะ ตายนะครับ จะตุย ตอนนี้ เป็นการ ล้อมอวนจับปลา อุ้ยปลาช่อนโดนแล้วครับนู่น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  คลิปนี้จะ ยาวหน่อยนะครับ ดูวิธีการล้อมอวนนะครับทุกครั้งที่ พ่อวิทย์บอกก็จะทำแบบนี้นะครับ เพื่อทยอยจับปลาตัวเล็กๆนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำแห้งอากาศร้อนก็จะ ตุยนะครับ
แต้ม
นี่ปลากด ลอยหัวนะครับนา ปลานิลครับ มีปลา หลายชนิดนะครับในบ่อนี้ ก็เป็นปลาแม่น้ำเนาะมันมาจาก แม่น้ำ วิถีชีวิต ของ คนบ้านนอกบ้านนานะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ จับปลา ก็จะ เสร็จแล้วนะครับ ตีนอวนก็จะถึงบูปลาช่อนครับปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหโอ้โห ปลาอะไรนะปลาหลดเหรอ ปลาหลดเหรอ โอ้ยปลาช่อนโดดเข้าไปแล้วครับเห็นตัวแล้วครับเห็นมีปลาช่อนสองสามตัว ปลานิลปลาขาวปลากดปลาขยงปลาหางแดงโอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวรอดูตอน ล้อมเสร็จเดี๋ยวจะดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ ช่อนตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มาก เท่าแขน เห็นมันมีหลายตัว นี่นี่นี่ตัวเล็กตัวน้อย
ค่อยๆ ไล่ดีๆ เขาอีกก็ได้
นู่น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 ขึ้นไปนู่นแล้วครับ โอ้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 ลื่นลื่นลื่น ไล่ไปนู่นเนี่ยมันลึกกันไหม
เดินตักตรงนู้นไง
อ๋อ
เอายังไง
ตรงนู้นมันลึกกว่านะแม่ ตรงนู้นมันลึกกว่า
มานี่แล้วไปตักโน่น
ตอนนี้ก็เริ่มทำการย้ายเสาหลักอวนนะครับ เพื่อ
ไปนู่นเลยไหม
กระชับพื้นที่
ไปนู่นเลย
จะไล่มารวมแล้วก็จะมาตักตรงจุดเดียวนะครับ จะได้ตักง่ายๆ
ไปนู่นเลย
แล้วก็ไปขังไว้ในน้ำอีกบ่อหนึ่งที่เป็นน้ำยังไม่ได้วิทน้ำเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ ปักหลักได้ที่แล้วครับ ก็จะทำการ ย้ายอวนคู่นี่ครับ เริ่มเห็นตัวแล้วครับ เริ่มเห็นตัวปลาแล้วนี่ แอ่งเล็กๆครับ แต่ดูปริมาณปลาครับ ดู ปลานิลปลานิล เห็นปลานิลแล้วครับ โอ้ เต็มเลย ผมเป็นกองเชียร์อยู่ข้างบนนะครับ
ไม้ยาวอยู่ไหน มัดแน่นกับนี่ล่ะ
เป็นกองเชียร์
นี่เดี๋ยว วัดเข้าไปก่อน
ทำการต้อนปลาปลาโดดขึ้นมานี่แล้ว นี่ปลาช่อน บูตัวใหญ่ครับนู่นตัวใหญ่เอ้ยจะไปไหนจะไปไหน ลงไป เอา เฮ็ด จับ ย่างซะนี่ นี่
ปล่อยปล่อยกันเนาะปล่อยเขาตามเขาวิ่ง
เริ่มจับปลาแล้ว ก็ ปลาไปขังย้ายไปที่หนึ่ง เป็นปลาขาว ปลาชนิดนี้มัน ไม่ทนนะครับ ทำการตักปลาเลยครับ อันนี้จะจับย้ายที่ไปขังอีกที่หนึ่ง อีกบ่อหนึ่ง นี่ปลานิลครับ ปลานิล
เนี่ย
นู่น เห็นไหมครับ มันก็จะง่ายขึ้นครับ
ทีเดียว ทีหลัง
ตักเอา ตักเอาเลยครับ นี่ดูปลา โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม เอาเลยไหม
อยู่ไหนล่ะนู่นน่ะ
เอาเลยไหม ทำอะไรเนี่ย นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห
เขย่าพักเลย
เลย เลย ก่อไฟเลย
เนี่ยไปแล้ว
ตักให้หมดครับ แล้วก็เดี๋ยวล้อมใหม่อีกรอบนึง ล้อม ล้อมไหม ก็พอแล้วไง แล้วก็เดี๋ยววิดแห้งเลยนะครับ ก็ดูแล้วมันเหลือไม่มี เหลือนิดหน่อยนะครับ ข้างนอกอวน ก็เดี๋ยว จับในอวนเสร็จก็สูบน้ำแห้ง จับแห้งเลยครับ เดี๋ยวรอดูใหม่ ฮะ อุ้ย นี่ตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห โดดข้ามไปแล้ว นู่น นู่น
อยู่ฝั่งนี้อ่ะ หนูเอาไอ้ร่มไม้เสียบมาให้แม่หน่อย วางตรงนี้น่ะ ร้อนเนี่ยนะ หนูเห็นปลาหลดเยอะเลยนะหนู
ฮะ
ปลาหลดมีหลายตัวอยู่
ไหน
เนี่ย
โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ